ในตอนที่ 5 ของละคร แม่หยัว5ถือเป็นการกล้าหาญในการนำเสนอประเด็น LGBTQ ในยุคอยุธยา ซึ่งถือเป็นการทำงานที่มีความท้าทายและความจริงจังอย่างยิ่งในตอนนี้เราได้เห็นการเปิดตัวของตัวละคร LGBTQ ถึง 3 คนด้วยกัน ซึ่งรวมถึงตัวละครหลักอย่างตันหยง และผู้ดูแลหอพระทั้งสองคน ซึ่งสร้างการพูดถึงในหมู่ผู้ชมอย่างมากความน่าสนใจของการนำเสนอในครั้งนี้คือตัวละครเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวประกอบหรือการเพิ่มสีสันให้กับเรื่องราว แต่พวกเขามีบทบาทที่สำคัญและมีมิติที่ชัดเจนในการพัฒนาเรื่องราว โดยเฉพาะตัวละครตันหยงที่ได้รับการบอกใบ้ถึงความเป็น LGBTQ ตั้งแต่ตอนแรกผ่านการแสดงออกในการช่วยเหลือจินดา และการกระทำต่างๆ ที่สะท้อนถึงความอ่อนโยน แต่มีความชัดเจนในตัวตนโดยที่ไม่ต้องการคำอธิบายใด ๆ เพิ่มเติมท่าทางและภาษากายที่สมจริงทำให้ผู้ชมสามารถเชื่อมโยงและเข้าใจตัวละครได้โดยไม่รู้สึกว่าถูกตีกรอบ สิ่งที่ทำให้ละคร แม่หยัวห้าน่าสนใจยิ่งขึ้นคือการแคสนักแสดงที่เหมาะสมมาเล่นบทผู้ดูแลหอพระโดยนักแสดงเหล่านี้ปรากฏตัวเพียงช่วงสั้นๆ แต่กลับสร้างความประทับใจด้วยการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็น LGBTQ ได้อย่างลึกซึ้งและเป็นธรรมชาติการแสดงของพวกเขาถูกสื่อสารผ่านสายตาและท่าทางที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาตรงๆ แต่สามารถถ่ายทอดความหมายได้อย่างชัดเจนทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงและสัมผัสถึงความเป็นตัวตนของตัวละครเหล่านี้ การแคสติ้งนักแสดงที่สามารถสะท้อนถึงมิติและตัวตนของกลุ่ม LGBTQ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องการนักแสดงที่มีความเข้าใจและสามารถถ่ายทอดความเป็นจริงได้อย่างถูกต้องซึ่งสิ่งที่แม่หยัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมคือการนำเสนอ LGBTQ ให้ดูเป็นส่วนหนึ่งขององค์ชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องจำกัดตัวละครเหล่านี้ให้เป็นเพียงตัวละครในซีรีส์วายหรือเป็นเพียงตัวประกอบที่มีไว้เพื่อเพิ่มสีสัน แต่การมีตัวละคร LGBTQ ในเรื่องราวเหล่านี้กลับทำให้มันดูเป็นเรื่องที่ธรรมดาและเป็นที่ยอมรับในสังคม การเปิดพื้นที่ให้ตัวละคร LGBTQ ได้มีบทบาทที่สมจริง และมีคุณค่าในละครเรื่องนี้ช่วยส่งเสริมให้เกิดการยอมรับในสังคม และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้ชมโดยทำให้เห็นว่า LGBTQ ควรได้รับการยอมรับ และมีที่ทางในทุกเรื่องราวโดยไม่ต้องถูกจำกัดหรือมองข้าม ในบริบทของสมัยอยุธยาความสัมพันธ์เชิงเพศที่ไม่เป็นไปตามบรรทัดฐานของสังคมเช่นการเล่นเพื่อนระหว่างหญิงกับหญิงหรือเล่นสวาทระหว่างชายกับชาย ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดหลักศีลธรรมและขัดแย้งกับบรรทัดฐานของสังคมในยุคนั้นที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธกฎหมายในสมัยนั้นหรือที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงได้บัญญัติโทษสำหรับการกระทำที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางเพศที่นอกเหนือจากกรอบที่ถือว่าเหมาะสม โดยโทษเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสถานการณ์และสถานะทางสังคมของผู้กระทำผิดเช่นการลงโทษทางร่างกาย เช่นการเฆี่ยนตี การกักขังหรือการเนรเทศหากการกระทำดังกล่าวเป็นที่รู้จักในวงกว้างการลงโทษอาจรุนแรงขึ้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม ในยุคสมัยนั้นการมีความสัมพันธ์ระหว่างหญิงกับหญิงหรือชายกับชายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ และยังถูกตำหนิในเชิงศีลธรรมอย่างรุนแรง เพราะมันขัดแย้งกับค่านิยมและข้อกำหนดทางศาสนา ซึ่งส่งผลให้ผู้ที่มีพฤติกรรมเช่นนี้มักถูกสังคมปฏิเสธและถูกตีตราอย่างหนัก อย่างไรก็ตามการนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ในแม่หยัวห้าสะท้อนให้เห็นว่าแม้ในสังคมโบราณจะมีข้อจำกัดทางศีลธรรมและกฎหมาย แต่ในยุคปัจจุบันเราสามารถยอมรับและเปิดใจต่อความหลากหลายทางเพศได้มากขึ้น โดยที่ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติและความเชื่อมโยงในแง่มุมของมนุษยธรรมและการยอมรับซึ่งกันและกัน